หอยใหญ่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซองชะนีป่า บรรยากาศยามสวยๆจังหน่อยท่านผู้ชม ทั้งแบกทั้งหาม ทั้งแบกลำมันเนาะเฮาก็สิไปแซมอีกท่านผู้ชมเอ้ยเก็บมาได้สำได้ก็ไปสำนัดเนาะเมื่อคืนก็ฝนตกแห้งแห้งท่านผู้ชมเอ้ย ท่านผู้ชมเคยเห็นบ่หอยอีหยังนี่ นี่หอยอีหยังนี่ แต่ว่ามันสิกินผักกินหญ้ากินผักที่ว่าของที่เฮาปลูกนะมันสิกินหอยอันนี้นะ มันบ่อยากปานใด อุ้ยหาเห็ดกับอะไรเห็ดท่านผู้ชม มาจนเมื่อยเลยฮะ อีหยังอันนี้ เฮ้ยหมูได้เห็ดปวกแซวแซวอีสนี่ได้แต่เห็ดติ้วนี่บ่ได้เห็ดขาวเห็ดขาวก็เอานะท่านผู้ชมเนาะ งามงามเลยท่านผู้ชมไป นี่ เห็ดขาวเขาก็เอา อย่างไปอย่างมากก็ได้เห็ดขาว อย่างรอบไปหาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเลย นี่นะ แปลว่าสนี่นะมาปลูกมัน สนี่แวะมาปลูกมัน พอใหญ่จื้นจากเพิ่นเก็บลำมันมาแต่ไสท่านผู้ชมเลย สนี่ก็เลยเอามานิบมานิบแล้วก็ มาเลาะหาเห็ดเลยเนาะหาเห็ดกับอะไรเห็ดจักดอกค่ะผู้ชมเลย มาซื่อๆ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ห่มขามท่านผู้ชม ห่มขามหน้าใกล้เคียงนี่แล้ว นั่งพักผ่อนอยู่หน้าปะนมท่านผู้ชมถ้าเกิดจะได้เดินทางต่อเนาะ ไปเด้อ ท่านผู้ชมหลบไปหลบมาบัดมาเห็นปาเตี้ยเนาะ ปาเตี้ยเพิ่นก็เลาะหาเห็ดอยู่ จักได้บ่ได้เนาะมาเบิ่งมาชมมาลุ้นนำกันท่านผู้ชม ว่าปาเตี้ยเราสิได้บ่ เราเลาะมาแต่ใสเนาะ แต่ว่าเฮาปลูกมันแล้วเฮาก็เลาะขึ้นไปในนี้ ก็ได้บ่หลาย เฮาบ่ได้เห็ดปวกพอดอกแล้วแต่เห็ดขาว ประมาณกำหนึ่งท่านผู้ชมเอ้ยจักสิเอาเมื่อเห็ดหยังกินเนาะเมื่อใส่แกงใส่หน่อไม้เพราะว่าหน่อไม้คือเฮือน มีผักขะแยงเสบๆฮ้อนๆท่านผู้ชมเอ้ย มาหากับไผ มาปลูกมันนั่นนี่แล้วปลูกมันแล้วก็คือไปหล่อนั่นนี่ ป้าจะเพิ่นหล่อหามาแต่ไสนะท่านผู้ชม เฮาก็ไปหล่อหาหักบ่มีเนาะ ใช่ สิพากันเมื่อแหละ
มาแต่ห้องก็มา
หากันมานี่
บ่ได้พอดอก
ได้เห็ดดอกเดียว
ได้อยู่ในใส่ดอกเดียวนะ
ใส่หวยพวกเราเท่านี้แหละ
โอ้
เป็นลม
พี่อ้ายเราไปเอาในสาวๆพี่ไอ้ปานะ
อืม
ฮะ
ไม่เชื่อจาน หน้าเขาตอง แต่ว่าผ่ากองคอนอีเมลขึ้นไปนี่เชื่อจานนั่น
เห็นเขา
ที่เจ้าบริหาร
สปอจะเห็นเขาเขียดแตกแต่แลนมาเบิดนะฮะ
เอา
ป้าตะ เขาก็ปลูกมันแล้วเขาก็ย่างขึ้นไปนี้ก็ย่างเอามานี้
อันนี้บ่สวนมันจัน
บ่นี่
นี่ยาขาวๆเรียบกัน
ในใส่ โอ้ยกะตูมน้อยอัน ยายรอด ตูมน้อยปลาลอด
แล้วเผาสวนมันไหนบ่
แม่นเผาไปซองสวนหั่นแหละ
บ่ได้เฮ็ดนะ มันเศร้าได้เต็มตาเลยแหละเต็มบาน
ป้าไปเอาในใส่ เฮ้ยแต่แม่มีแต่คนมามาน สิเมื่อแล้วนี่
เมื่อยเลย
มาแต่เช้านะ
เอานะ
มากับบริษัทปันไดเนาะฟังตอนนี้กำลังสิย่างลงทางหวยท่านผู้ชม พาเบิ่งบรรยากาศในป่าอีกคือเก่าเนาะ สมสื่อสนี อยู่แต่ในป่าท่านผู้ชม
พี่น้องมาสนีป่ามาฮอดให้งานระบาดน้ำคำเป็นมือกล่องให้
มาเมื่อยๆท่านผู้ชมไปปลูกมัน
ปลูกแล้วแล้วมันนะเล่นอะไร
ปลูกเบิดแหละแต่ว่ายังบ่แล้วดอก นี่พังขานนี่
อืม
ขาน เอาอันที่ว่ามันตายเขาดึงออกนะคะนี่
อืม
ตายเบิดเล
อืม ปลูกตื่นไปเนาะ
ย ถ้ามันปลูกเลิกบ่ได้เสียหายหลายเลยนี่
บ่ พอถ้าปลูกได้แถวปลูกข้างทั้งอันอันนี้เด้
<coughs> งามอยู่
ทั้งอันอีไหนทั้งบ่อนั้น
ส่วนมากนั่นจักผู้ใดสินิบตื่น พญาเจ้าก็น้องตาด
ทางเขาปลูกกันสามคู่ในนี่นะเออลูกเขาปลูกขังกังพรไม่ใหญ่แล้วได้สามแถวน่ะเป็นอะไร
โอ้ยงามได้อันนั้นงามได้งามงามงามคิวป้าคิดฮอดคิวเด้
ฮะ งามอยู่บ่
บางครั้งเมื่อจังมือลูก
เมื่อไปขูดดังเต้งละหายของสาว
มาเมื่อจังมือ
มา10 มื้อบ่เคียว
เมื่อสิมือบ่ มาบ่คือตันตาฮีกว่าเดิมจ้ะ บ่
เป็นตัดผมมาจาก
ทรงผมก็หล่อว่ะ ทรงผมก็หล่อเฮ้ย ฮะ แต่แขนเป็นหลั่นเป็นหลั่นท่านผู้ชม แขนคนงาม แขนคนหล่อได้ดิจังหน่อยกับน้องพาคินพาคินกับสีสัมกันเลย
พาคินกับสีซ้ำแล้วไอคิวยังจ่อยอยู่นี่
เป็นขู่มวยกันเลย
ไอคิวบัดบ่หล่ออะตีบาทนี่นะพาคินบัดหล่อบาทนี่
เป็น ขู่มวยเลี้ยงงัวสัพพญาจ่อย ไปใส่บ่ได้โดน
ไปตัวไปเหวะซะ
<laughs> เลี้ยงงัวสัพพญาจ่อยได้นี่ไง พาคินไอคิวอเนย แกมบุ๋มจักพระสิหัวดีกว่ากันแล
อืม้
ว
บ่ในยันใหญ่ที่หัวสิซื่อนี่
<coughs> บ่ย่านเขาใส่ย่านหนังคือเจ้ย <laughs> เขาสิสร้างหัว
เออ
เขาสิสร้างหัวอยู่แล้วกันเขาใส่หนังเจ้ยเขาจะพายน้ำก้นนะกู
ไม่น้ำกดแล้วบ่
เขาเป็นตาสร้างขี้ขาน มาน้ำก้น
<laughs> ไอคิว
จักไปบอกไปหนังเชย
เออ
เขาสิสร้างหัวแล้วคิวเอ้ย
นั่งกึมซึมอยู่
ป้าบังหามเกิน เดี๋ยวนี้โตแข็งเนาะ
อืม
อุ้มค่ะ โอ้ โอ้ ตัวบังหามมันโตแข็ง
อยากนอนแล้วเฮ็ดหยังก็บ่อยากลิ้น
น่า น่า
มันเพิ่นอยากนอน
มันหมักกองเย็นเนาะ
อืม
น้ำเย็น
แต่ขนาดพัดลมยังสองเครื่องผมอยู่งานน่ะเป่าพัน
เป่าก็เป่าเป่าคนงาม
เฮ็ดหยังก็หยิบเข้าปากเลยเด้อ แค่ติบขาวนี่มักแค่ยังนี่นะแค่ติบขาวมาเล่นจ่องนำรถ
จกวะ
จก
ไม่ใช่ที่นางจกกินข้าวเองเนาะ
นั่งจกแล้วจกมันเหาะแล้วกันเดมือออกแล้วก็จกเข้าไปอีก
<laughs> เนาะเป็นเอาตีนกดไว้เอาตีนกดไว้
อืม อืม
มา
อยากนอนแล้ว
ผู้ชม มาเก็บยอดผักบงเนาะเก็บไปจะเศษเมนูอย่างท่านผู้ชมเอ้ยเขามีเมนูเห็ดเนาะหากบอกท่านผู้ชม
สบายดีป่าลุง
อยากให้ท่านผู้ชมไปรุ่นเองว่าเขาสิเก็บไปเห็ดอย่าง อันนี้เก็บเขาสิเก็บมีเขามีเมนูเห็ด เก็บเป็นหมูลงเนาะ เอาเล่นมันบ่ เก็บเอายอดมันแบบนี้นะลูก ลูกเก็บบ่เป็นบ่เอายอดก็บ่เป็นบ่ลูก แล้วกินลูกก็ยังกินเป็น อันนี้ <coughs> มาปลูกไว้แต่ได้3 ปีเลยได้ท่านผู้ชมเลยเอามาปลูกย่ำอัน ยอดสองยอดเนาะ ตลอด มาเก็บได้ตลอดเลยผักบงมัน สะอาดท่านผู้ชมผักบงมันอยู่นนๆ คืออยู่ใกล้บ้านเนาะ บ่ได้อยู่ใกล้บ้าน
บุ้งจ้าปลาลุงสบายดีปลาลุงเก็บผักบุ้งจ้า ผักบุ้งมาเห็ดของกินของอยู่ของกินปลาลุง เก็บไปอยากเป็นนะกันลุง
ต้นมะฮุ่งโอ้ยเป็นต้นมะฮุ่งผูทับอะไรนะ
ปลาลุงกันแล้วสิบิดปลางูบางคุงไปตำ ไปอันมีจืดกินปลาลุง คงใหญ่จ้า ปลาลุงจะเก็บเพชรไปอัน ไปอันเห็ดของอยู่ของกินปลาลุง ผักเผ็ดจ้าปลานกปลานาจ้าปลาลุง ผักเพชรอันตุ๊กแก่ก็มีตัวสุกก็มีปลาจ้าปลาลุง ต้องไม่อยากเน่านะปลาลุงยังเขาเลยเก็บ ผักกุเทียงหน้าปลาลุง ผักกุเทียง แล้วสิปุ๊กเทียงปลาลุง ถ้ากระมุงลังค่าแล้วปลาลุง ถ้ากระผัก อันนี้เป็นหัวคันไดขึ้น ปลาลุง ของเทียงปลาลุงหัวคันไดขึ้น ปลาลุงขึ้นไปอย่างลงปลาลุงเนาะ ดูนะจ้าปลาลุง แกงเหลียงปลาลุง